สวัสดีครับแฟนคลับช่องเลาะหมอลำเลาะรอมาอัปเดตพ่อลูกคู่นี้นะครับ พ่อนกกับน้องอ๊ะอายพี่น้องมาเบิงลีลาการขอเงินของลูกสาว มาเบิงพี่น้องสิน่ารักส่ำใดไปเบิงไปชมนะครับ
เอาไหม ขอไหม
เอา
ถ้าพ่อฟังอยู่คิดถึงหนูหน่อยนะ
จะมาขอไหม
เอาไหม ถ้าพ่อฟังอยู่ไม่ว่าพ่ออยู่ไหน
ไม่ว่าพ่อกินเหล้า
โอ้ย
โอ้ยไม่ได้
เอาไหม
เฮ้ยบักสม
บอกนะเบ้าดีแต่
อุ้ยบักซอม
โรงเรียน
แนวไม่ได้บอกล่ะพูดดีจังเลย
ก็ได้ให้
เอาไหม เดี๋ยวพ่อโอนให้เลย หนึ่งสองสาม
ถ้าพ่อฟังอยู่คิดถึงหนูหน่อยนะหนูขอสัญญาว่าหนูจะเป็นเด็กดื้อ
โอ้
ปัญญาถูกแล้วลูก
ถูกไหมพี่แพลว
หนูจะเป็นเด็กดี
เอาใหม่ ถ้าพ่อฟังอยู่ไม่ว่าพ่ออยู่ไหน ไม่ว่าพ่อเป็นไร ช่วยส่งรักกลับ
ไม่ว่าพ่อเป็นใครโอ้ย
ไม่ว่าพ่อเป็นใครช่วยส่งเล่ากลับมา
เป็นไรปะนะ
ส่งรัก
ส่งรักกลับมา ถ้าพ่อฟังอยู่คิดถึงหนูหน่อยเด้อ
ถ้าพ่อฟังอยู่ คิดถึงหนูหน่อยนะ
คิดถึงหนูหน่อยนะหนูขอ3,500หนูจะเป็นเด็กดีเล็ดเล็ดเล็ด
เดี๋ยว
ฮะ
หนูขอสัญญาว่าไม่ใช่หนูขอ 3,500
เอามันก็ของจองเลยค่ะ
ของจอ
ขอ 3,500เลยบ่
ของจองอีหลี
ค่ะ 3,000 ลาบูบู
สิเอาไปซื้ออย่าง 3,500 โอ้ยราบูบูพะนะ
ลาบูบูมัน35,000ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่พ่อตัวใหญ่ถึง 35,000
หนูก็เอาตัวใหญ่ไงจะไปเอาตัวเล็กทำไมลูก
เอาตัวเล็กตัวใหญ่เรามีแล้ว
นี่ไงตัวเล็ก
นี่ ไหนดูดิพ่อดูดิ แม่มึงล่าบูบูผู้อื่นเขาคือไปตะเบิงเถอะลูก
เอา พ่อ ของหนูมะนาวเราป้าหัวพ่อขึ้นหลก
ต้องอาบเอา ปากก็ดีแท้ หัวลกจะในหัวพ่อหล่อน
เดี๋ยว
ฮะ
หัวหลกเพื่อให้มีเขาขึ้น
พ่อเริ่มโง่แล้ว
แรง อุ๊ยแรง
พ่อเริ่มโง่แล้วพ่อเริ่มไม่รู้อะไรแล้ว ลูกตัวยังนะพ่อกับว่าหูแล้วตอนนี้
แรงขอชมหน่อย
เออ
มันตกดินแล้วนะหนู
ตอนนี้มีอะไรปิดบังพ่อหรือเปล่า
กินได้
ถ้าลูกฟังอยู่ไม่ว่าลูกอยู่ไหนไม่ว่าลูกเป็นใครให้ส่งรักกลับมา ถ้าลูกฟังอยู่คิดถึงพ่อหน่อยนะพ่อขอสัญญาว่าจะตามล้างตามผ่าน ไหนโทรศัพท์อยู่ไหนมาดูสิ เอามานี่ได้โทรศัพท์อ่ะ เอก
หยุด หักเงินเด้
หาเงินดีมาสั่นมา ไม่ตอนนี้ยังไม่เป็นหัวหน้านะเนี่ยมึงคิดดูว่าขนาดยังไม่เป็นเนี่ยยังแผงฤทธิ์เลย
บอกให้พ่อไง
เออมานี่เอาไม้พี่ดูสิไหนของอาย เดี๋ยว มานี่ก่อน มาดูเคสโทรศัพท์หน่อยเอาเคสโทรศัพท์ลูกผู้สาวมาจากไหน
นี่ลูกพ่อหน้ายาว
เอา
ไหน
เวลาลูกทำผิดนี่ลูกไม่กล้าทำเลยเพราะว่าพ่อคนนี้จะคอยดุคอยสอนลูกตลอด หน้ายาวมาก
โอ้ยไหนมาพ่อดูก่อน
ลูกใครหน้ายาวนะ
อ๋อ
หน้ายาวจริง
ดูนี่ กูเดินทางมาแน่นะ เอ้ยเนาะ
นี่ลูก
อ๋อ
สาวซ้ำน้อยเจ้างาม
ไหนพ่อดูแชทดิแชท เดี๋ยววะไปจ่อยมึงกับบ่ได้ หมาหน่อยเอ้ย
และนี่คือโมเมนต์ความน่ารักน่ารักโดนๆพี่น้องนะครับได้เห็นโมเมนต์ความน่ารักของบอสนกกับน้องอ๊ะอายแบบนี้เห็นแล้วก็มีรอยยิ้มส่วนตัวมีความสุขเอาอย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กับความน่ารักนะครับติดตามทุกผลงานของหมอลำเสียงวิหคในปีนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งปีทองของหมอลำเสียงวิหคอีหลีนะครับฤดูกาลหน้าบอสนกก็พร้อมที่สิทุ่มทุนสร้างเพิ่นว่านะครับกับฤดูกาลหน้ารับรองได้เห็นอีหยังใหม่ๆจากเสียงวิหคแล้วก็น้องอ๊ะอายและที่สำคัญเพลงใหม่เพลงใหม่เด้อพี่น้องเด้อเตรียมโตของน้องอ๊ะอายเตรียมทำปันยอดวิวกันเด้อ